ผู้ชำนาญเอาเลย โอ้สู้นะเนี่ย เดี๋ยวนะพี่ต้องระวังระวัง โอ้มันหนีเลย ระวังนะต้องอะไรต้องคล้องไหม มันสู้กันเนอะ อ๋ออ๋อให้มันหมดฤทธิ์เหรอ วิธีกำราบมันเนี่ย
วิธีกำราบมัน
อ๋อให้หมดฤทธิ์ใช่ไหม อ๋อ คุณนี่ต้องใจเย็นนะพี่เนาะ มาคนเดียวต้องใช้แบบนี้ใช่พี่ต้องใจเย็นใช่ไหม เอาถุงมาได้ไหม ต้องนั่งอยู่ข้างในใช่ไหมอยู่ข้างในคาเฟ่ลูกค้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วจากนั้นได้ยินเสียงอะไรนะที่เสียงไงที่ประตู
เสียงมันเหมือนมีคนมาเคาะประตูตึ้งตึ้งตึ้งประตูนี่เลยประตูข้างล่างนี่ค่ะ
ประตูไหนฮะประตูไหน ตัวกระจกใช่ไหม
ใช่ใช่ยังมีรอยอยู่เลยนี่
อ๋อ อ๋อ
มีรอยเล็บ
อ๋อนี่ชี้รอยอ๋อนี่เนี่ย
ที่เขาขึ้นมาสูงขึ้นมาถึงนี่เลยนี่รอย
อ๋อเขามาเคาะเลยน้องอยู่ข้างใน
ใช่ ใช่พยายาม
พอเสร็จแล้วน้องมองเห็นมันว่าเป็นตัวอะไร
<laughs> ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่เหมือนจะจระเข้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
มันมาเคาะปีนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วพยายามจะปีนขึ้นกำแพง พยายามจะปีนหนี
อ๋อเข้าไปในคาเฟ่เนี่ยนะแล้วมีลูกค้าอยู่ข้างในตกใจมา
ใช่ใช่ ตกใจมาก
อ๋อหลังจากนั้นพอมันเคาะเฟเอมาเคาะประตูปุ๊บน้องโทรหาเรียกกู้ภัยมา
วิ่งแตกกันไปหมด ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เหรอ
ไม่เคยเจอที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้มันเคยมีเข้าไหมเนี่ย
เคยมีค่ะ มีงู
อืม
มีเอ่อตัวเนี่ยแหละ ตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละแต่ว่าตัวเล็กกว่านี้มาก
อ๋อจะเข้ามาในคาเฟ่เนี่ยนะ
ยังพอรับได้ อันนี้คือตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมอืม
ตอนแรกมันมีตัวหนึ่งใช่ไหมนั้นอยู่ข้างบ้านซ่อนอยู่หนูคิดว่างูเหลือมแต่ตัวเล็กกว่านี้แต่อันนี้นั่งคุยกับลูกน้องอยู่อยู่ๆได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะประตู
อืม เหรอ อ๋อมันวิ่งมาเคาะประตู
มันวิ่งมาแล้วมันจะเอาหัวชนประตูจะเข้าไปข้างใน
จนประตูที่ร้านคาเฟ่อะไรนะชื่อคาเฟ่อะไรอะ
โอเวอร์จอยค่ะโอเวอร์จอยใช่
โอเวอร์จอย ระหว่างที่น้องนั่งอยู่เนี่ยมันวิ่งเข้ามาเลย
วิ่งจะเข้า
เข้าประตูประตูไหน
มันจะเข้าประตูเนี่ยค่ะ
ชนแรงไหม
แรงมากยังมีรอยอยู่เลย
แล้วน้องนึกว่าอะไรทีแรกนึกว่าอะไรทีแรกอ่ะ
ไม่คิดว่าคนมาเคาะประตู
อ๋อเหรอ
ใช่ มันแรงมากตัวใหญ่
มัน มันไม่มาซื้อกาแฟใช่ไหม
มันมาเป็นลูกค้าวีไอพี
พอมันวิ่งมาปุ๊บมันมาชนประตูเลยแล้วจากนั้นน้องทำยังไง
ใช่ค่ะ ลุกคือกันเลย
แล้ววิ่งไปเรียกใครมาช่วยไหม
เอ่อโทรหาเทศบาลค่ะ ให้เขามาช่วยดูให้
อ๋อเป็นร้านคาเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อื
สงสัยจะจะตังใหญ่แล้วคราวนี้
ม ได้ตังค์ใหญ่ฮะลูกค้าเยอะแน่เลยใช่ไหม
<laughs> ลูกค้าเยอะแน่เลย
อ๋อก็
ซื้ออะไรอ่ะ
เดินมาสั่งกาแฟครับ
กาแฟมาจากกาแฟที่คาเฟ่แล้วระหว่างก็เจออะไรบ้างอ่ะเห็นเห็นมันยังไง
ครับ ใช่ครับ ก็ เขาเห็นเจ้าของร้านบอกว่ามี ตัว
เหรอ
ตัวเงินตัวทองอยู่
มันเดินมาจากไหนฮะ
ก็ วิ่งมาจากฝั่งนู้นนะเขาว่าอย่างเงี้ยครับ
เหรอ อ๋อระหว่างนั้นน้องกำลังสั่งกาแฟเลย
ใช่เขาว่า
หรือมันจะตามน้องซื้อกาแฟไหมเนี่ย
อ้าวไม่น่าใช่มั้ง
มันน่าใช่ใช่ไหมตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากครับ